สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ วัดปู่พญานาคนะครับผม ครับพญานาคเก้าเศียรหรือ นี่บ่าวหน่องมาเทื่อที่สองนะครับที่ สิพาพวกบ่าวหน่องสิพากันเอิ้นว่า ปู่เก้าเศียรปู่เก้าเศียรนะครับวัดปู่เก้าเศียร นี่ครับ อันนี้อยู่บนเขาครับนี่ครับ ยางลงไปนี่ นี่ครับลึกให้ครับ ครับทีมงาน ครับมาเคยอีสานไต่มันนี้มากันครบทีมครับผม วันนี้บ่าวหน่องจะมา ขอโชคขอหลากับปูนะครับ นี่ครับ มาตามกันต่อครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าครับผมสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ่อกันอีกแล้วครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ วัดปู่เก้าเศียรครับ บ่าวหน่องเคยมาแล้วเทื่อนึงเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ได้รับโชคไปงวดนั้นครับ แปดสองครับแต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้มาอีกครับ มื้อนี้ บ่ฮู้ว่า อีหยังอยากดลบันดาลให้บ่าวหน่องมาหรือเปล่าเพราะว่า มื้อวานก็บ่ได้คุยกันเลย ว่าสิได้มานี่ มื้อเช้ามากก็บ่ได้คุยกันว่าสิมานี่แต่ว่าไอ้กบหน้าเพิ่นอยากเห็นบ่าวหนองมานี่ บ่าวหนองก็ยัง ตังงิดตังงิดในใจอยู่ เป็นโอกาสดีครับที่บ่าวหนองได้มามื้อนี้ มันเอาบ่าวหนองสิมาตามต่อครับงวดวันที่ สิบหกเมษายนหกห้าครับผม มาตามต่องวดที่สองเนาะเว้ากระซ้ำว่างวดที่สองเนาะเพราะว่าบ่าวหนองเคยมาแล้วงวดหนึ่งตอนนั้นก็ได้รับโชคไปแปดสองครับ มื้อนี้มาเบิงนำกันครับว่าเลขธูปที่บ่าวหนองจุดขอปู่เก้าเศียรมื้อนี้สิเป็นตัวใด เนาะครับเนาะมารับโชคไปนำกันบ่าวหนองก็อวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาเบิง ได้รับโชคไปนำกันครับ ดูจบแล้วจะพบโชคครับผมศรัทธามีบารมีเกิดครับผม เดี๋ยวเราไปเบิงนำกันเลยครับว่ามื้อนี้บ่าวหนองสิได้ตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะไป
และแสงข้างๆหัวบ่าวหน่องนี่ออกเหลือมเม่งเลยเด้ แสงสะท้อนมาตรงหน้าปู่เลยนะ
งามปะ
เหลือมเม่งเลยหันไปเบิ่งกันเลย โอ้
เออพอดีเลย
อืม แสงสะท้อนหัวนะเหลือมเม่งๆเลย
นี่คือแสง แห่งโชคลาภครับ แสงแห่งโชคลาภ ที่ ปู่เพิ่น เมตตาให้ลูกหลานครับผม คือที่บ่าวหนองได้จับเงินแสน แสงแบบนี้เกิดขึ้นอยู่กระท่อมหลวงปู่สวงวัดป่าพุทธอุทยาน มือนี้แสงนี่ก็มาอีกแล้วครับ อยู่ที่ วัดปู่เก้าเศียรครับผม มานะครับไปลุ้นโชคน้ำกันครับ
เนาะเรื่องเรื่องเขาเป็นส่งเลขธูปพอดีเนาะ เดี๋ยวมา ปูแดง
ปูครับผมบ่าวหนอง ไอ้กบหน้าเคยอีสานใต้และกะคำแก้ว มือนี่จะมาขอโชคกับปู งวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ขอให้ปู่เก้าเศียรมอบโชคให้สุปูสุคนที่เขามาเบิงและคนที่เพิ่นศรัทธาให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ ลมแห้งครับมือนี้ แล้วก็อยู่บนเขานำ เดี๋ยวบ่าวหนองรีจุดกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดเขามาเบิ่งกะให้ได้รับโชคไปนำกันครับ งวดนี้ครับ
ไอเดือนก็เกิดวันที่สิบหกนะ ปีที่แล้ว
ลมแห้งครับ
บอกสิบหก ไอเดือนก็ถูก
ดีมังไดกับมีแต่ลมต่อ เดี๋ยวเด้อ
ไอเดือนเกิดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ลมแฮงครับทุกคนครับ บ่าวหน่องกำลังจุดธูปอยู่ครับ
เพราะมันจะไว้น้ำตรง สาธุสาธุสาธุ ขอให้ปูดลบันดาลโชคลาภ ให้บ่าวหนองไอ้กบหน้าเคยอีสานใต้ละกะ คนที่เขามาดูทุกคนนั้นนะครับเด้องวดนี้ งวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าครับผมขอให้ทุกคนรับโชคไปนำกันครับสาธุสาธุสาธุ
ที่เกี่ยวกับเรื่อง รับไม่ยัง ไม่มี เอาลูกอยากรับมีใครละ มันคือ ได้หยุดเลย ที่ได้หยุด คนเสีย คนเสีย ให้หยุดคนเสีย ไปตามมาว่าหยุด
น้ำเฮียใช้มือครับ เปียกเบิดเลยครับ ฝาเอ็มร้อยครับ ตรงกันครับกับหลักกิโลครับ ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ครับตรงกันกับเลขหลักกิโลครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปครับผมมือนี้บ่าวหนองที่จุดธูปได้เลขตัวใดเนาะ
หนึ่งศูนย์ยังออกได้เก้าศูนย์สี่บออกบ่เนาะ
แมน
ยายนั่นก็ยังให้เก้าศูนย์
เออเนาะ
ย่านก็ให้เก้าศูนย์
ถ้าไม่ฝันฉันไม่เคยเจอนะ
แล้วก็เป็นเลขที่บ่าวหน่องมักอยู่แล้ว
ไม่รู้บอกให้
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปมือนี้ครับจะเป็นตัวใด น้ำกับเฮียใส่มือครับ
เปลี่ยน
ปูว่า เอาไปเลย เบิดหนีเบิดสินเด้อเราวะ
เที่ยงนี้ไปกับฉัน ไปกับฉันไม่รู้ก็ไม่
สาธุสาธุปู สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ขอให้มาในเลขธูปดอกนี้ที่บ่าวหน่องจุดนะครับ ให้ทุกคนได้เบิดหนี้เบิดสินให้มีเงินใส่ บ่ขาดมือเปิดกระเป๋าใบใหญ่ๆรอรับโชคไปนำกันเลยครับ สาธุสาธุสาธุ
ทองบาทนี้
เดี๋ยวเฮามาลุ้นเลขธูปไปนำกันครับงวดนี้ครับรับโชค รางวัลใหญ่ไปนำกันครับผมบ่าวหนองอวยพรให้ทุกคนได้พบโชคครับผม ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับ มาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับที่ผมมาขอปู่ อันนี้ผมมาขอปู่ครั้งที่สองครับผม เลขธูปตัวแรกครับหมายเลขหกครับชัดเจนครับ ชัดเจนครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อบ่าวหนองมาขอปู่นี่เทื่อที่สองครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับ ปู่สิให้เป็นหกแปดเจ็ดบ้อ บ่แน่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมสาธุสาธุสาธุงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าครับผม ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม หมายเลขสองครับผมหมายเลขสอง สาธุสาธุเด้อปู่เด้อขอให้ ลูกได้รับโชค งวดนี้เด้อปู่เด้อเพราะจะได้ปิดหนี้ปิดสิน ได้มีเงินใส่บ่ขาดมือในเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ รับโชคไปนำกันครับผู้ใดที่เขามาเบิงนะครับให้ถูกหวย ให้มีเงินใส่บ่ขาดมือนะครับเปิดกระเป๋ารอรับโชคเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม ครับ เลขธูปตัวที่สามครับผม หมายเลขเจ็ดครับผมหกสองเจ็ดหรือสิเป็นหกสองหนึ่งหรือสิเป็นเก้าสองเจ็ดเก้าสองหนึ่งได้ครับผม งวดนี้ครับผม ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปกับบ่าวหน่องเขยอีสานใต้และก็ไอ้กบหน้านะครับผมให้มีเงินใส่บ่ขาดมือนะครับปลดหนี้ปลดสิน เปิดกระเป๋ารอรับโชคเลยครับ ปู่เก้าเศียรให้โชคแล้วครับผู้ใดเขามาเบิ้งผู้นั้นก็จะรับโชคครับผม งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุสาธุ